อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ เมื่อคุณแม่ลูกสามอย่างปิ่นเก็จมณีได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับชีวิตของครอบครัวของเขาครับเรื่องครอบครัวสำหรับลูกๆแน่นอนว่าเธอกับลูกนั้นมีความสุขมากๆและรักผูกพันกับลูกมากครับถึงแม้ลูกของเธอเมื่อเติบโตก็ส่งไปเรียนเมืองนอกเมืองนาแต่สุดท้ายแล้วเราก็ได้คุยกันอยู่เสมอและได้มอบความรักให้มากที่สุดเท่าที่แม่คนหนึ่งจะให้ลูกได้เธอทำหน้าที่ของความเป็นแม่ไม่เป็นสองรองใครครับ พอพูดถึงความรักปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าคงไม่มีคู่รักคู่ไหนที่ไม่เคยทะเลาะกันว่าไม่มีคู่รักคู่ไหนที่ไม่เคยมีปากเสียงกันเธอยังเคยบอกว่าเธอยังเคยบอกว่าเธอเกือบจะเลิกกับสามีมาหลายครั้งแล้วแต่สุดท้ายเธอก็ผ่านมันมาได้ ความรักมันเป็นสิ่งที่อธิบายได้ยากจริงๆครับเมื่อความรักมันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอครับแต่ความรักก็เหมือนดาบสองคมครับกาลเวลาจะพิสูจน์ทุกอย่างว่าใครยังรักใครอยู่และเราสองคนยังรักกันดีอยู่ไหมครับ เมื่อความรักพิสูจน์แล้วว่าความรักของเธอกับสามีพิสูจน์กันมาตั้งสามสิบปีมันบ่งบอกแล้วว่าพวกเขานั้นรักกันมากๆและจริงใจต่อกันจริงๆครับ แต่ในไม่กี่วันที่ผ่านมากลับมีข่าวว่าพวกเขานั้นเลิกกันและแยกกันอยู่แล้วแถมยังมีข่าวว่าปิ่นบินหนีไปพักกายพักใจที่ต่างประเทศเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้หลายคนจึงเป็นห่วงเป็นอย่างมากและได้ให้กำลังใจปิ่นเก็จมณีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารสำคัญต่างๆมาให้ท่านได้รับชมในทันท่วงทีขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ